สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พบกับช่องคำปานพาเลาะคือเก่านะมื้อนี้เฮาสิพา พ่อแม่พี่น้องไปลินปากเซกันเนาะมื้อนี้เฮาหยุด การเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วก็ สิพากันไปใช้ชีวิตในเมืองมื้อจักมื้อ แต่เก่าใส่แต่ชีวิตบ้านนอกนะ มื้อนี้มาซื้อปิ้งไก่ซอยพ่อค้าเพิ่นนะ
อันนี้อันสมเพียงอันนี้
เราเข้ากับนี่
หน้าพ่อค้าคือคือ ไทบ้านข่อยแท้
อากันไปสิได้
เป็นอะไรเอาตัวไหนขนาด
เออเดือดเบื้องต้น
เออ
มาเซโน มาเซโนปิ่งไก่เซโน
เรา นี่เบิร์ดนะ เราขาวมันคงเอา
อ๋อสวัสดี
การขาวนี่มักคือแท้ๆอันนี้เพิ่น ไปกินได้ดีดีเบิดขึ้น วัด คงสิโดนเนาะ กำลังสิเดินทางไปเที่ยวปากเซ ตอนนี้มาแวะกินข้าวอยู่หันปิ้งไก่เพิ่น อ๋อ ตอนนี้เพิ่นก็มาเสิร์ฟแล้วเนาะ
มาเด้อ เอา พี่น้องป้องปลายก็ชูคนเนาะมีตำบักหุ่งตีนไก่
เพิ่นมาเสิร์ฟอาหารแล้วนี่มาแวะกินข้าวก่อน
ย้ำมาเด้อย้ำเข้ามา
เอาแห้งก่อน
ย้ำเข้ามา
กินข้าวแล้วเนาะ สิไปเที่ยวกับฝนตกฝนตกลิ้นพี่น้องเลย กำลังขึ้นรถเนาะโอ้ฝนตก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  ไปไปไปเฮาออกเดินทางต่อเนาะ จุดมุ่งหมายคือปากเซปากเก้าน้ำ
แรงกว่าปากก็คือเด้อมันเป็นสิ่งละ
เห็นได้น้องทองสีอิ่มข้าวแล้วบ่
อิ่มแล้วอิ่มแล้วอยากนอนต่อ
อ๋อ
ไปเหรอ
ตกใหม่ก็เดี๋ยว ตกใหม่ตกหน้า หลี มาหอดภูสะเหลาแล้วเนาะ กำลัง ขึ้นไปภูสะเหลา เอาออกมานั่งนอก ครับเจ้าจิตบันโพนคือเก่า
สบายดีพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยวเด้อมื้อนี้เช้าหาอยู่หากินแล้วมื้อนี้
เออ เปลี่ยนบรรยากาศ นี่ก็หอดภูสะเหลาแล้วเนาะ มาหอดปักเซแล้วบาทนี่หอดภูสะเหลาละ คือวัดอยู่เทิงภูนะ ไปขึ้นมาเดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง สิลงไปกราบไหว้พระใหญ่ละ มาหอดแล้ว วิวงามหลายพี่น้อง
สบายดี โอ้ลมลมลม
น้องทองสีเฮาได้มาเที่ยวปักเซนะมื้อนี้เพิ่น
ครั้งแรก
ดีใจหลายตอนอยู่ในรถเพิ่นข้อตกสงอกสงอกอยู่เนาะ ว้าวิว
ในบอลทางทางบอลหัวกระไดนะ
เห็นตัวเมืองปากเซ่ดิพี่เนาะ
เออเดินยุ่นนะ
เฮาสิพามาเบิ่งมุมสูงนะ มุมที่เห็น นครปากเซ่ เบิดตัวเมืองเลยเนาะ วิวบักงามๆเลย เราจะเห็นเป็นตัวเมืองแล้วก็มีภู สะพานข้าม
เรียนได้เห็นไหม
ลำคลอง
หูขี้นะ
จนสุดเลยวะ
คันผู้ค้าสิถือเลขหกโตเลยให้ลูกนี่เสียงดัง หลดเอาเลยสาธุ
ไหนถูกบ่ได้
โอ้ยบ่ถึงแล้วพี่น้องเลย สาธุโอ้ยสมัยขวัด
เฮาก็ได้ย่างลงเอาเนาะ หมูเอาอยู่งาม
ทดสอบ เกือบ
ย่างลง ทดสอบความแข็งแรง ว่าสิแข็งแรงส่ำใด
อันนี้กับทีมงานเฮาเช่นเดียวกัน
สนับสนุนโดย ยาดมกาวหมักอื้อ
อันนี้ซ่องเพิ่นคำปานพาเลาะเด้อทุกคนเด้อเพิ่นก็เฮ็ดคือกันเนาะทีมงานเฮาคือกัน ฝากไปกดติดตามกด Like กด Share เพิ่นใน
ลงจาก ภูสะเหลาแล้วพวกเฮาก็มีแผนจะไป สวนทุเรียนอยู่หลักสิบแปดเนาะ แล้วก็ยังสิไปหลายบอนอยู่ แต่ก็บ่ฮู้ว่าสิเป็นตามแผนหรือบ่เพราะว่าตอนนี้นะฝนตกแล้ว พวกเฮาก็ย่างลง ย่างลงมาเบิ่ง วิวธรรมชาติโอ้งามเลยพี่น้องเบิ่งกัน เบิ่งกันได้ลง พวกเพิ่นก็กำลังถ่ายรูปกันอยู่เนาะ มาเฮาก็ลงไป เบิ่ง หลายๆบอน นี่มีแต่ธรรมชาติป่าไม้พู้ งามเลย ข้างทะเบียนเนาะที่ได้ไต่ขั้นไดลงมา แต่เก่าเฮาก็มีแต่ขี่รถขึ้นแล้วก็ลง ว่าสุดนี่นี่ เป็นไงน้องท้องสีรู้สึกไง
ร้อยห้าสิบขั้น
รู้สึกไง
ยัง enjoy ยังบ่เมื่อย
นั่นนั่น ฝนก็ตกแห้งเลยเนาะ เฝ้ายางลงไปบัดนี้มื่นเด้อระวังมื่น ขั้นแสนนี่รวย คนตั้งหินไว้เนาะ เรื่องขันไดพี่น้องสั้นขนาด ฝนก็ตกแห้งๆระวังเลยเด้อยางเด้อจับสาวเด้อ
เอามีดเดียวปีนเขา
โอ้ไปเลือกนี้นั่นน้องท่องสีว่าอะไร
ว้ายเขียวไป
สั้นขนาดฟ้าฝนก็ตกแห้งๆเลย ฝนตกแห้งๆเลยขันไดก็สั้นๆเลยนี่ว้าเถอะ หาสู่ส้นสู่ส้นมาหอดเลย ว้ามาหอดจุดนี่แห้งสั้นแห้งพี่น้อง สื่อจิตเลย ข้างทำอิฐเนาะที่เราได้เห็นว่ามีคันไดลงมาตัวนี้เฮาแต่เก่าเฮาไม่ได้ขี่รถขึ้น บวกกับฝนตกอีกว้า สั้นขนาด อีกประมาณเศร้าสามสิบขันนี่ครับก็จะหอดลม
ฝนตกวันแห้ง
ทนก็แห้งขนาด
เบิดแล้วก็แป้งมันย่อยเบิด
สั้นนะ
สั้นแห้งทุกคน
ท่องสีพันยางแล้วมา
สั้นเลย
ตอนนี้ครับก็มาหอดสวนทุเรียน
รักเศร้าแปด
โศกไส้รักสแปดแล้วเนาะกำลังแวะเข้าไป
โลละ
เข้าไปกินทุเรียน อันนี้ครับก็มาหอดสวนทุเรียน โศกไส้รักสแปดแล้วเนาะมาเบิ่งเลยมาทุเรียนเพิ่น ต้นทุเรียน มีแต่หมากใหญ่ๆเลยว้า ใกล้ๆรถเขาเลยนี่ ใหญ่ๆงามๆเลยมากหลายๆ สวนบักใหญ่ มาสะออนกกสะออนหมาครับพี่น้อง พูดนะ
หนึ่ง
เต็มดิน หมากใหญ่ค่ะกะเลียนี่ ถ้าอยากแล้วคอมเมนต์มาด้วยสิเอามาฝาก
กินอยู่สวนโลหกสิบพันกีบ
อยู่นี่โลหกสิบพันว้าหลายนี่มีแต่หมากตาตีๆเลย <laughs> คือหมากเสียบบาท จะนำไปเบิ่งบอดเพิ่นขายนะมาเบิ่งต้นมันก่อนอ๋อแต่สะออนนี่พี่น้อง ต้นบล็อกที่ใหญ่ละลายเลยสวน มาหอดจุดเพิ่นขายเลยเนาะอันนี้ ว่าหนาเพิ่น
ใหญ่ใหญ่
เอาหมากนี่เนาะเพิ่นสิกินเห็นเบิดมือนี่เพิ่นว่า <laughs> เอาหมากได้ซี่แม่ซี่แม่
ยอมมาจ้างแนวเรื่อง
ตัวนี้เป็นบอลเพิ่นขายนะนี่คนก็มาเต็ม
ต้นกำมบุญ
ต้นสมบุญ นี่นี่เพิ่นขายโลหกสิบพันกีบขาเฮ้าทายหูแท็กห่างกับเพิ่นเพิ่นจะลดให้ห้าเปอร์เซ็นต์นะ หลายๆเลยคนเต็มเลย เอาหมากได้เอาหมากได้เพื่อนเพื่อนเอาหมากได้หมากไงเนี่ยบ่ เออคือเจ้าของแท้งองๆแง่ๆ
ที่เคาะมันก็เคาะอะไร
สื่อบักทุเรียนสื่อบักทุเรียนคอมึง เอามือคอมึง
คันมันดังปุ้งปุ้งเลยโซกคัก
มีผู้เชี่ยวชาญเพิ่นเนาะนี่เพิ่นเลือกละ
กินบ่ได้ก็บอกเอาขึ้นให้โลด
<laughs>
นี่ ตัวนี้ผู้เชี่ยวชาญเอา
เพิ่นเคาะเบิ่งเนาะเพิ่นเคาะเบิ่งเพิ่นก็ฮู้เลยว่ามันเป็นอะไร พี่เด็กเนาะพี่น้องแต่สะออนพุ่นนะโอ้ทุเรียน มีแต่ทุเรียนเลย
มังมี มังมีพันนี่นะผมผม นี่ไผเสียวนี่ตัวนี้โลสามสิบนี่ เอาแน่โลสามสิบนะ โลสามสิบมีใครเอาปะ
มานำมากินหอดสวนเลยเนาะ
เอาได้ไหมไอ้ทิพย์
รีวิวดูพนะ พนะเอ้ยรีวิวดู อ๋อบัวงามเลย บัวงามเลย
แสบๆเลยเนาะ
ปักใหญ่เลย เป็นไงเป็นไงรีวิว
อาทา
แซ่บอยู่พี่น้อง
กินอยู่สวนเลยเนาะบรรยากาศสดๆเลย
กินอยู่สวน ใหม่ๆสดๆ
มันมีแต่ต้นมันเต็มไปเลย
สุดยอดเลย ตัวโอเคนะ
เป็นอะไรเพื่อน หนาจุดจีน
นี่ทุกคน
มาเลยพี่น้อง สดๆจากสวนเลย สัมผัสบรรยากาศสิมัน อืมแซ่บๆมาได้เด้อ เอ่อสวนทุเรียนสุกไส้รักสแปดเนาะ
ปากช่อง
แซ่บต้องมาลองเบิ่ง ตอนนี้ก็มาฮอดตาด เยื่องเลยเนาะ เฮาก็ ไปมาหลายบอนแล้วไปเอ่อวัด วัดกันก่อน
วัดพุทธสลาว
วัดผู้สลาวแล้วก็มาสวนทุเรียนรักสแปดเนาะตอนนี้เฮาก็มาฮอดตาดเยื่องแล้วไปเบิ่งบรรยากาศนำกันเลยไป มาฮอดทางเขาแล้วเนาะ ตาดฟัน ตาดฟันตาดฟัน
เยื่องตัดเยื่อง
ตาดเยื่องมอ
ตัดเยื่องอยู่ไหน
สบายดีทุกคนมื้อนี้ก็มา พี่มาทางใต้เนาะเที่ยวเที่ยวใต้เนาะตาดพระ
อากาศก็เย็นเย็นเนาะ
ตาด
อากาศโคตรเย็นเลย
ตาดท่านเนาะ มาเบิ่งกันเลย
อากาศโคตรเย็นเลยทางคักๆไปเบิ่งกันเลยไปไอ้ว่าสิมีหยังเอามาฮอดอัน ปลายรีสอร์ทแล้วเนาะ ตอนนี้จะเป็นตาดฟ้านเนาะ ฝนก็ตกลิ้นพี่น้อง บรรยากาศสงบเย็น เอากะย่างไปเบิ่งทางในเนาะตอนนี้ก็เป็นบอนเป็น โซ่เครื่องศิลปะ นี่ คนมาลิ้นหลาย ฮอดบอล ตาดแล้ว ว้ามีแต่หมอกเลยพี่น้อง หมอกเต็มเลย บ่เห็นยังเลยเห็นแต่หมอก ขาวโพลนเลย
ไม่เห็นหยังเลย
บ่เห็นยังเลย เห็นแต่สีขาว ขาวปิ๊ก
ป้า
คนก็หลายหลาย มันจะเป็นคาเฟ่วันผมมานั่งอยู่เนาะ คนหลาย ตัวนี้จะเป็นบอลเพิ่นมาขี่สลิงนะ เพิ่นจะมารอคิวขี่สลิงเขาเจ้าจะใส่หมวก safety ไว้ เพิ่นเขาเจ้าขี่สลิงเนาะคนจะมาเต็มอยู่นี่เลย
ไม่ใช่ตรงกลาง
เขาเจ้าจะสอนวิธี วิธีโอนนะเพื่อความปลอดภัย นี่นี่ วันนี้จะเป็นจุดปล่อยคนขี่สลิงนะพระเจ้าก็จะมาเรียนคิวกันเต็มอยู่ จะมีพนักงานคอย safety ไว้ พระเจ้าจะปล่อยเทละคูนะ ไปเป็นครูกันนี่กำลังเตรียมตัวสิออก มาเบิ่งตั้งแต่เลยว่าพระเจ้าสิไปทางไหนเนาะบรรยากาศเป็นตาย้านกันนะพี่น้องมีแต่หมอก กำลังสิปล่อยไปแล้ว ลอยนะ ตัวนี้จะเป็นจุด ชมวิวที่ใกล้ที่สุดของตาดฟานแล้วเนาะ จะยืนออกมาใกล้ๆน้ำตก ทางลุ่มจะเป็นบอนเป็นขี่สลิง เอากะ มาเบิ่งใกล้ๆเลย บรรยากาศพวกคนกำลัง ถ่ายรูป บ่เห็นน้ำตกเลยเห็นแต่หมอก มาเบิ่งตาดฟานก็บ่เห็นหยังนะเห็นแต่หมอกขาวๆ กับคน <laughs> เขาสิไปไสต่อบัดนี้ ไปตาด ตาดเยื่องบ่บัดนี้ โอ้เพื่อนะอันนี้เนาะเฮาว่ามันหยังเฮือ บรรยากาศอ้อมๆนี่ครับ เย็นคักขนาดอากาศเนาะ ฝนตก
ที่ทางออกไง
เอาเขามาทางนี้ไปย่างไปพี่ก็ได้ ย่างไปเบิ่งทางนี้นะมีหยัง เป็นเพื่อนใหม่บอลกระเจ้าขายเครื่องละ โชว์แสดงสินค้า อันนี้เป็นเพื่อนเก่า เพื่อนบูฮานนะ เพื่อนส้นเผากระตูนะ เพื่อนส้นเผากระตู นี่อาจจะให้เบิ่งซื้อ เพื่อนส้นเผากระตู จะมีรูปทรงแบบนี้นะ คักเลยนี่งามเลยแต่กี้เขาเจ้าสร้างก็ถือว่าคักเลย เป็นคือเฮ็ดปวกไปหน่อยเลยนะ บอนนี้จะเป็นบอนขายเสื้อผ้านะเครื่องหัตถกรรม เป็นขายเต็มอยู่เลยนะ เครื่องมีออกใหม่ มักอะโวคาโดอะ แม่นบ่เจอะโวคาโดอะ
นั่นแล้ว
อะโวคาโดนะ
เอาไพ่เดี๋ยว
สี่โล
เต็มเลยนะ สุดทางเลย เป็นเครื่องหัตถกรรมเป็น ถัดจากตาดฟ้านเขากับมาตาดเงื่องนะ มันจะเป็นทางเขาเขากำลังยางไป มันคลายเครื่อง หัตถกรรม คนก็มาท่องเที่ยวหลายคือกันตาดฟ้านนะ แกงเขา แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ก็บ่อึด
รออยู่แล้วอ่ารออยู่แล้ว
สบายดี อันนี้จะเป็นส้นเผานะ
ไม่ได้ไม่ได้
ใช่ก็ได้ <laughs> บักหลายๆเลยไป
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
บักหลายๆเลย หลายๆเลย
สองไปเนาะ
เห็นได้จานเพื่อนตัวบ่มีเลย
บ่มีเด้นี่เฮือนเฮา
อย่าลอยเด้ออย่างนั้น
เฮือนเฮานี่บ่มีเด้
เอาก็ลงมาในตาดเมี่ยงไปเนาะ คนนี่จะบ่หลายสำตาดพลาน แต่กันบรรยากาศ เป็นน้ำ เลย กำลังลงไปนะ เป็นได้เจ๊คักกว่าตัวนั้นบ่
นั่นแล้ว
จะเห็นเป็นน้ำตกเลยเนาะตัวนี้ ไปเบิ่งบรรยากาศไกลๆเลย อ๋อเสียวแห้งเลย น้องว้าน้ำ น้ำแช่น้ำหวาน เบิ่งความงามของธรรมชาตินะอ๋อเตอร์เรื่องเลยพี่น้อง ตะสะออน ตัวนี้เป็นตาดเยื่องนะ บ่ได้ยินยังเลยได้ยินแต่เสียงน้ำตกนะ มีคนมาเที่ยวกันเนาะ ข้ามสะพานไปพุ่นเนาะ พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งเนาะ ป๊าดคือใน หนังจีนเลยเหรอ อายน้ำขาวขึ้นไปคือควันไฟเลย จะมีคนลงไปถ่ายรูปอยู่ ศาลาตอนนั้นนะ ซูมลงไกลเลย อยู่กลางน้ำตกเลย จะมีคนลงไป จะเย็นครับนะ มีความไกลนะ ตัวนี้จะเป็นทางลงไป บอนศาลาตอนนั้นเนาะสั้นแล้วก็เปื้อน ย่านมือนก็เพราะปานนี้ แล้วเราก็ลงมาเก็บภาพบรรยากาศมาฝาก เอฟ ซี ทุกคนเนาะ จะมีนักท่องเที่ยวมาจากประเทศไทยแน่ ประเทศลาวแน่นะมา เสียวสุดๆเลยแบบนี้นะ ย่านมืนกับบ้านนั้น คนก็ยังลงมาหลายเติบเนาะ ลงมาไกลเท่าไรความแห้งแห้งๆขึ้นเนาะ ลงไปเบิ่งเลย ลงมาไกลเท่าไรความแห้ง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 ขึ้นเรื่อยๆนะ อ๋องามขนาดตัวนี้ พี่น้องเอ้ยเก็บภาพมาฝาก เอฟ ซี นะ คำปานพาเลาะเฮาคุณภาพอยู่แล้ว หนาวเขาก็อดเนาะเพื่อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี คนก็ลงมาบักหลายๆเลย บัดนี้จะพาลงมาชมมัน สะพาน ข้ามน้ำตกนะตัวนี้มันจะเป็นสายน้ำไหลลงมาเนาะ ด้านหลังเขาจะเป็นน้ำตก เป็นฟองบักใหญ่ๆเลยพี่น้อง แนมไปพุ่นจะเห็นศาลาเห็นป่ะผมเนี่ยเขาซูมไปเบิ่งศาลาว้าอยู่กลางน้ำเลย ลงไปมากกี้นี่ละเย็นหนาว บักไกลๆเลยเนาะ บ้านนั้นยังมีคนลงไปเฉย นี่เบิ่งความงามของธรรมชาติเนาะ ถึงสิเป็นตะยานแต่มันก็มีความงามอยู่ในนี้เนาะ คนก็ลงมาเบิ่งเต็มเลย